ทุกคนวันนี้มากินข้าวโพดชีสยืดที่ตลาดปลาบางแสนกัน ที่ร้านมันชีสเดย์นี่เขาเอาข้าวโพดมาผัดกับเนยเกลือน้ำตาลแล้วก็ชีส ผัดให้เข้ากัน ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนชีสเริ่มละลาย พอละลายแล้วชีสมันก็จะยืด พอได้ที่แล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยจ้า นี่นี่ได้มาแล้วทุกคน ชีสยืดสะใจมากเลย กินคำแรกก็ติดใจ ขอเบิ้ลอีกคำแล้วกันนะ เขาไม่ได้มีแค่นี้นะ มันข้าวโพดอบชีสเขาก็มี เขาจะเอามันไปคลุกกับมายองเนส เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวโพดราดด้วยชีสแบบจุกๆ เสร็จแล้วก็เอาไปอบบนเตาถ่านเลย ข้าวโพดอบชีสราคา สี่สิบเก้า บาทนะ ส่วนมันชีสข้าวโพด แปดสิบเก้า บาท มาลองได้ที่มันชีสเดย์จ้า